สวัสดีทุกคนนะครับ เคย พูดเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะมาเปิดห้องนะครับ แล้วก็แชร์ในเรื่องของการใช้อักษรรูนนะครับทำนายร่วมกับไพ่ทาโร่นะเพราะฉะนั้นก็จะเผยแพร่เป็นสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยไล่ step ไปแล้วก็สอนไปเรื่อยๆแล้วกันนะแต่ทีนี้นะครับบอกก่อนว่าไม่ได้สอนพื้นฐานนะครับ เนาะคุณที่เข้ามารับชมเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการอ่านไพ่ทาโร่ก่อนนะครับว่า ความหมายอย่างไรใช้ผังไพ่เป็นอะไรอย่างนี้นะอ่านอักษรรูน เป็นอย่างน้อยก็คือให้เป็นพื้นฐานของทั้งสองเรื่องนะครับถึงจะเข้ามาฟังแล้วคิดตามแล้วมันถึงจะพอที่จะแกะไปด้วยได้นะครับมันถึงจะเข้าใจพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณยังไม่มีความเข้าใจพื้นฐานเนี่ยมาดูเลยมันอาจจะงงเนาะเพราะว่ามันจะต้องเอาทั้งสองศาสตร์มาผสมกันนะครับทั้งอักษรรูนเอ่ยและไพ่ทาโร่เอ่ยนะครับ ทั้งสองศาสตร์นี้มีความคล้ายคลึงกันก็คือการ เสี่ยงใช่ไหมครับการเสี่ยงทายโดยการหยิบทำนายหลายคนจะมีข้อสงสัยนะครับว่าทำไมไพ่ทาโร่ได้รับความนิยมเยอะจังทำไมคนพูดถึงเยอะ ในเรื่องของความแม่นยำนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ทั้งที่มันเป็นแค่การแบบหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็อ่านตามไพ่นะครับไพ่บอกอย่างนั้นนะคะไพ่บอกแบบนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาที่เราทำนายไพ่ทาโร่ เราจะยก ความดีความชอบทั้งหมดไปให้ไพ่และในขณะเดียวกันเราก็จะยก ความ ผิดพลาดทั้งหมดไปให้ไพ่อีกเช่นเดียวกันนะไพ่บอกมาแบบนี้ไพ่บอกฉันมาแบบนี้มันตรงหรือไม่ตรงฉันไม่รู้หรอกใช่ไหม จริงๆแล้วเทคนิคเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่คนหยิบหรือคนจับนะแล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องของความเชื่อนะครับก็คือ ตัวไพ่ทาโร่เนี่ยชุดสำรับเก่าๆหลายๆชุดนะอย่างเช่นตรงนี้นะเป็นไพ่ที่จะเรียกว่าเป็นชุดสากลเลยก็ได้ใช่ไหม Rider Waite Tarot นะครับ นะเนี่ยเป็นสากลเลยก็ได้เพราะว่าเป็นไพ่ชุดที่ได้รับความนิยม มากที่สุดนับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับแต่เดี๋ยวนี้จะมีไพ่หน้าไพ่สวยๆเกิดขึ้นมาเยอะใช่ไหมฮะ ตรงนั้นเนี่ยเราจะไม่ทราบนะแต่ไพ่สำรับเนี่ย มีการทำพิธี ไสยศาสตร์ในเชิงเวทมนต์นะครับ นี่เป็นคนสิ่งที่หลายคนกลัวใช่ไหมกลัวเรื่อง อาถรรพ์ไพ่กลัวเรื่อง ของอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเราได้ยินว่าเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ก็จะกลัวไปแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเวทมนต์ที่ประจุเข้าไปเนี่ยนะครับ มันคือเวทมนต์ที่ใช้ในการพยากรณ์นะอันนี้ตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อเมืองนอกด้วยนะครับไม่ใช่ความเชื่อของคนไทยนะ <laughs> เพราะว่าองค์กรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรุ่งอรุณแสง อาทิตย์สีทองอะไรใดๆคุณลองไปเสิร์ชดูแล้วกันเนาะอยู่ที่เมืองนอกทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของฝั่งยุโรปนะแต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่เรียกตนเองว่าเป็น ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เป็นพ่อมดแม่มดอะไรทำนองนี้แหละนะเป็นคนที่ ดีดตัวเองออกนอกศาสนานะครับเนาะเมืองนอกส่วนใหญ่จะเป็นศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับเขาก็จะดีดตัวเองออกมาอยู่ในกลุ่มของเพแกน อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่เพื่อ ใช้งานในเชิงเวทมนต์มีไหมมีนะครับเป็นส่วนน้อยเป็นคนที่เข้าใจศาสตร์เวทมนต์ลึกลับนะครับของยุโรปเท่านั้นถึงจะ นำมาไพ่ทาโร่มาใช้ในลักษณะของการ ร่ายเวทมนต์นะครับหรือขอพลังบางสิ่งบางอย่างหรือ ต้องการให้สถานการณ์บางอย่างเป็นไปตามที่ตนเองกำหนดอันนั้นเป็นเรื่องของเวทมนต์นะไม่ต้องกระซิบมาถามนะครับเพราะตรงนี้อาจารย์ไม่มีความรู้หรอก <laughs> นะครับไม่ต้องถามนะ ก็ใกล้เคียงใช่ไหมใกล้เคียงกับอักษรรูนใช่ไหมอักษรรูนเนี่ยนะครับนักมายาศาสตร์เนี่ยนำมาใช้ในการ ทำนายดวงชะตานะครับตั้งแต่อดีตเลยเนี่ยหลายพันปีก่อนไม่มีการกล่าวถึงอักษรรูนในการ ทำนายดวงชะตานะครับแต่จะมีจารึกบันทึกซึ่งคิดว่าเป็นการ จำกัดความของสถานการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่างที่สำคัญเอาไว้ในความหมายของรูนนั้นๆอะไรแบบนี้เนาะ จนกระทั่ง มีการสืบค้นหรือว่ามีการค้นพบนะครับการลอยจารึกอะไรต่างๆแล้วก็มีการสรุปวิเคราะห์ออกมานะครับว่ารูนรุ่นที่เก่าแก่ที่สุดมีทั้งหมด24อักษรเนี่ยนะครับตีความหมายไปที่ในทิศทางไหนพอมีการตีความหมายปั๊บ นะครับนักเล่นแร่แปรธาตุก็เอาอักษรรูนมาใช้ในการพยากรณ์นะแต่ก็ <laughs> ยาวนานพอสมควรนะครับทุกคนมันก็อายุร่วมพันปีอยู่ดีนะก็เป็นครูบาอาจารย์ในยุคเก่าก็แล้วกันนะครับก็เอามาใช้ในการพยากรณ์ด้วยเช่นเดียวกันแล้วในขณะเดียวกันอักษรรูนก็ใช้ในเชิงของ เวทมนต์นะครับคือไม่ใช่การร่ายโดยตรงนะครับแต่เป็นการร่ายเพื่อเรียกเอาพลังของรูนนั้นๆมาใช้ ในวัตถุประสงค์ต่างๆนะทำเครื่องรางเขียนวาดภาพลงยันต์อะไรต่างๆนานานะครับ อันนี้มาเล่าคร่าวๆนะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาดูนะครับก็จะได้ทราบก่อนนะ ทีนี้เอาสองศาสตร์มาทำนายผสมผสานอย่างไรนะครับมันจะมี สองแบบนะคือใช้ไพ่ทาโร่เป็นสื่อนำแล้วใช้อักษรรูนเป็นสื่อตามนะครับคือเอาความหมายของไพ่ทาโร่ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับอ่านความหมายไพ่ทาโร่ก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูอักษรรูนว่าออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็เอาพลังงานของอักษรรูนเนี่ยมา มาบอกเล่าเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับดวงชะตาของผู้ที่รับคำทำนายนะอันนี้เป็นแบบที่1แบบที่2ก็คือเปิดอักษรรูนมาก่อนนะครับโดยจับ พลังกว้างๆก่อนแล้วใช้ไพ่ทาโร่เนี่ยมาขยี้ความหมายให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คลิปต่อๆไปของเราที่เราจะเรียนรู้กันอาจารย์จะใช้อักษรรูนนำและใช้ไพ่ทาโร่ในการขยี้ความหมายเพิ่มนะ จริงๆแล้วมันก็กลับไปกลับมานะทุกคนคือเราต้องดูความสอดคล้องของทั้งสองอย่างนะทั้งไพ่ทั้งอักษรรูนด้วย จุดสำคัญคืออะไรนะครับอย่างตรงนี้นายกตัวอย่างเนี่ยที่อาจารย์เปิดไว้เล่นๆเนี่ย ทำนายว่าการเงินในช่วงนี้จะเป็นเช่นไรนะครับไพ่ทาโร่เนี่ยได้10เหรียญนะครับ9ถ้วยแล้วก็ อะไรเอ่ย5ถ้วยนะครับพอไปทิศทางของการเงินเป็นไง เราจะต้องดูก่อนว่าไพ่อะไรที่ตอบเรื่องการเงินได้ชัดที่สุดนั่นก็คือ10เหรียญถูกไหมครับ ส่วนไพ่ที่เป็นองค์ประกอบข้างๆที่ไม่ระบุชี้ชัดเรื่องของการเงินจะมาช่วยเสริมพลังหรือเป็นสถานการณ์รอบๆของ10เหรียญอีกทีนั่นหมายความว่าอะไรการเงินในช่วงนี้เป็นไงครับคนคนนั้นมีการเงินที่สมบูรณ์แข็งแรงนะมี จะเป็นเรื่องของ ความคาดหวังหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินอะไรช่วงนี้บอกเลยว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับหรืออาจจะหมายถึงผลกำไรจากการค้าขายเป็นไปได้ไหมอ่ะเป็นไปได้จาก9ถ้วยใช่ไหมครับ ผลกำไรจากการค้าขายนะครับหรือว่ารายได้จากการออกสื่อสาธารณะการออกงานอีเวนต์ออกบูธนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ กำลังชี้ชัด ด้วยไพ่9ถ้วยผสมกับไพ่10เหรียญใช่ป่ะเนาะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของ คนที่มีคู่สมมุตินะคนที่มีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ คนรักอาจจะทำให้ สูญเสียทรัพย์สินเงินทองบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้อะไรทำนองนี้นะครับหรือตัวเจ้าชะตาเองนะในกรณีที่ไม่ได้มีคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะ หมายถึง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอาจจะมี ข้าวของนะครับที่พังเสียหายแล้วเราก็ต้องมา นับจ่ายค่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นค่าซ่อมแซมซื้อของใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกับการเงินของคุณในช่วงนี้หรอกยังคงเข้มแข็งแข็งแรงอยู่อันนี้คือคำตอบของไพ่ทาโร่ใช่ไหม หลังจากนั้นนะครับพอมาดูอักษรรูน ขึ้นเป็นตีวาสกับ เฟฮูกับหัวนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับแล้วเรามาตีในเรื่องการเงินรูนที่เข้าเรื่องการเงินที่สุดก็คืออะไรเฟฮูพอเฟฮูกับหัวเป็นไงครับ ติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะติดขัดในเรื่องของการเงินบางสิ่งบางประการแต่ในขณะเดียวกันมีรูนตีวาสที่ช่วยประคับประคองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็เลยสื่อสารไปได้ถึง อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ต้องเสียเงินจ่ายเงินกันไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่การจ่ายนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ได้รับชัยชนะขึ้นมาก็เป็นได้เพราะเฟฮูกับตีวาสตุกตีความในความหมายที่ขมวดปมเดียวกันใช่ไหมครับอย่าลืมเรื่องธาตุนะ ธาตุสัมพันธ์สนับสนุนความหมายมัดเป็นก้อนเดียวกัน ธาตุทำลายนะครับความหมาย จะต้อง ดิฟิกกันบางสิ่งบางอย่างนะครับธาตุ <coughs> เป็นกลางความหมายจะเป็นสองเรื่องเสมอเนาะ ดังนั้นนะครับพอ เป็นแบบนี้ปั๊บ เอ๊ะหรือว่าจะมีการจ่าย พอเรามาดูไพ่ทาโร่เป็นไงการจ่ายที่เด่นที่สุดก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นหน้าจอให้นะ การจ่ายที่เด่นที่สุดก็จะเป็น5ถ้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เฟฮูกับหัวก็อาจจะลิงก์กับความหมายของ5ถ้วยคือการจ่าย เพื่อ รักษาสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะครับหรือว่าจะต้องมีเรื่องให้จ่ายเงินเนาะแต่จ่ายแล้วนะครับประสบความสำเร็จ10เหรียญตีวาสนะครับ ลิงก์กันได้ดีเลยคือความหมายเนี่ยนะครับ เป็นไปด้วยกันได้นะความสำเร็จชัยชนะนั้นอาจจะนำมาพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือนะครับถ้าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันนะ การนำเสนอโปรเจกต์นำเสนอผลงานอะไรต่างๆ9ถ้วยสนับสนุนในเรื่องนี้อยู่และมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตีวาเช่นเดียวกันเห็นไหม เนี่ยคือการอ่าน นะครับ อักษรรูนจะทำหน้าที่เป็นการให้พลังงานกว้างๆเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆไพ่ทาโร่จะเป็นการให้ความหมายแบบขยี้หรือละเอียดในสถานการณ์หรือตัวบุคคลมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆเนาะ ดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็น อ่านเป็นทั้งสองอย่างคุณนำมาผสมผสานกันแล้วอ่านร่วมกัน อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะได้รับ ความแม่นยำหรือความละเอียดเพิ่มขึ้นครับมาต่อกันคลิปหน้านะครับจะแสดงตัวอย่างการพยากรณ์นะครับให้ดูเรื่อยๆนะครับในเรื่องของ Runartarot นะครับตรงนี้